ผู้บริหารนะคะจากทาง จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะผู้บริหารจาก The One Enterprise และก็ผู้บริหารจาก GMMTV ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GMMTV จำกัดนะคะมากับน้องคริสธีรวัฒน์แสนผลรัตน์และก็ น้องโจปรัชญาบุญโรจน์นะคะ เรียนเชิญที่ค่ะกับคริสโจนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี สื่อไทยกับชาวต่างชาติอย่างต่อเนื่องเลย
คนไทย ที่โตไป แฟนมีตที่โจครั้งแรกที่ไม่ใช่ประเทศจีน จนมาถึงตอนนี้หลายปีแล้ว เราพยายามอยากทำให้ เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรม ไทยและ
เราเราคือเรานี่เราเราไม่ได้สร้างความบันเทิงให้กับ ชาวไทยเท่านั้นใช่ไหมฮะจริงๆอย่างอย่างอย่างเอ่ออย่าง
แค่ประเทศไทยเท่านั้นใช่ค่ะ
จี เอ็ม Grammy เนี่ยแต่ไหนแต่ไรเนี่ยเราก็ส่งออกคอนเทนต์ให้กับชาวต่างชาติแต่ไหนแต่ไร
แต่ไหนแต่ไร ใช่ค่ะ
ครับ
ร่วมยินดีด้วยจริงๆค่ะเพราะว่าของพวกเราแกรมมี่
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ว่าแต่ก่อนก็เริ่มส่ง
ต้นนะคะและก็กันอรรถพันธ์นะคะซึ่งน้องกันนี่ล่าสุดนี้ก็ได้สร้างผลงานในระดับนานาชาติอีกแล้ว เป็นครั้งที่สองแล้วที่น้องกันได้รางวัลในฐานะของนักแสดงนะคะจากเวที Asian Television Award สวัสดีครับ
ว่าพอเราได้รับเรื่องแบบบทเรื่องนี้มาเนี่ยเราก็อยากทำให้เต็มที่แล้วพออันเนี้ยมันยิ่งกว่าเกินฝันอีกมันได้รับรางวัลครั้งที่สอง
ยินดีด้วยครับคุณเราเวลาคุณไปคุณนี่ก็คือถือว่าเป็นคนแรกๆอ่ะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้เดิน เรื่องอะไรของคุณนะที่ที่คุณมาเป็นเชฟเนี่ยทำอาหารเนี่ย
เออ
ใช่ไหมเรื่องนั้นก็ได้เผยแพร่อาหารไทยให้แบบว่าได้เยอะเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมากๆหนึ่งอย่างแบบแบบต้มข่าไก่ที่เราเคยเออเป็นอาหารอันดับสามของโลกอันดับหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้
เป็นยังไงครั้งนี้ไปหมดแล้วปะ
อะไรนะคะ
ครั้งนี้ไปไปครั้งแรกปะ
ใช่ค่ะครั้งนี้ไปครั้งแรก
เหลือบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
โหตื่นเต้นมากค่ะแบบงานจัดได้แบบอลังการมาก
ของเลิฟเลิฟเพิ่งไปนี่ใช่ไหมปะ บัตรใช่ปะ บัตรบอสซัมเพิ่งไปมาใช่ปะเป็นยังไงแอร์ เอ่อวัฒนธรรมความน่ารักความสวยงามของประเทศไทยให้กับชาวต่างชาติเขาได้รับรู้เนี่ยความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะแล้วก็การมาครั้งนี้ของบริษัท จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็ตัวนัก
เดี๋ยวเราบรรยากาศอยู่ได้กลับมากันเมื่อไหร่นะกลับมาจากมาเก๊ากันเมื่อไหร่นะครับ
เมื่อวานเมื่อวาน
ใช่ไหม ก็ได้สดๆร้อนๆเลยถือว่าการในการไปถ่ายทอดคอนเทนต์เนื้อหาความสนุกสนานของบ้านเราให้ทุกเขาได้สนุกสนานกันเป็นยังไงเล่าบรรยากาศ ไม่ได้ขอบคุณ anybody มากนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพักผ่อนเลย เยอะแยะวันนี้เยอะแยะมากมายที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นรางวัลที่ของคอนเทนต์บ้านเรา กับแฟนๆต่างประเทศกันดีกว่า
มันมีการ เติบโตขึ้นมากเลยนะคือก่อนหน้านี้ตอนที่เข้ามาบริษัทเรา
ความสวยงามธรรมชาติก็ได้ ไปจากไหนเลยนะคะเอาได้ขอบคุณใจแบบเป็นทีมงาน
เขาไม่ให้เดิน เขาไม่ให้เดินเข้ามา ถ้าเดินเข้ามา
ในสำหรับในครั้งนี้นะคะ ภาพแรกภาพประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะนอกจากรางวัลศิลปินจากแล้วนะคะ ยังเป็นการเลขาธิการสถิติไทย คุณชริตเกื้อ นะคะซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น รางวัล
อ๋อจะถ่ายใช่ไหมถ่ายเลยเอาเลย
ไม่เห็นที่สิ่งอยู่ข้างหลัง
โคน โคน โลกอ่อนจริงๆแล้วเรามอบให้ ชาวไทยก็ได้หรือจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะที่สร้าง